สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้คุณยากับแม่ลี จะออกเดินทางนะคะ ไปไหนคะคุณแม่
ไปแจกของที่ ผู้กักตัวค่ะ
เอาส้มกับองุ่นนะคะไปแจก ผู้กักตัวแล้วก็เลยไปไหว้
คุณครูค่ะ
เพราะวันนี้เป็นวันที่
16
16 มกราคมนะคะเป็นวันครู เราก็คิดถึงคุณครูของเรานะคะ ที่เคยพร่ำสอนมาตั้งแต่ชั้นประถมนะซึ่งเหลืออยู่ ไม่กี่ท่านนะคะ นี่ก็จะไปกราบท่านด้วยแต่ตอนนี้ก็เวลา 16 นาฬิกาแล้วนะคะ ไม่ทราบว่าจะไป กราบได้กี่ท่านนะคะ โปรดติดตามค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าบ้านคุณครูแล้วค่ะ เป็นคุณครูในดวงใจของลูกศิษย์หลายๆคนนะคะ นะคะ
ไม่เจอคุณครูเลยค่ะ
คุณครูท่านแรกไม่อยู่เราก็เลย ไปหาคุณครู ท่านต่อไปนะคะ นี่นะคะมาลีก็หอบตะกร้า ผลไม้มาฝากคุณครู
ครับโอ้เยี่ยมเลยลูกศิษย์
นี่ คุณครูตั้งแต่ชั้นป.5 นะคะ คือคุณครูประสูตินะคะ
ขอให้ลูกศิษย์เจริญก้าวหน้า แล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ค่ะ
เจ็บแต่ป่วยให้รวย
ค่ะขอ
ให้ร่ำให้รวย
รวยขึ้นเด้ อ
ค่ะ
ลูกศิษย์ยังเคารพคุณครูอยู่ลูกศิษย์เป็นคนดี
ค่ะ ค่ะ
กัญญา
ขอให้
ขอให้คุณครูแข็งแรงแข็งแรงค่ะเป็นร่มโพร่มไทรของลูกศิษย์
จ้าจ้า
ค่ะตลอดไปด้วยค่ะเดี๋ยวถ่ายภาพกับคุณครูนี่